เคล็ดลับความสำเร็จที่ แปด จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่า คุณจะเริ่มเก็บเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่คุณได้รับตลอดชีวิตการทำงาน เพื่อนำมาลงทุน แต่ละครั้งที่คุณได้รับค่าตอบแทน ให้แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมาเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์พิเศษ ความจริงแล้ว ถ้าคุณเก็บเงินแค่เดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ตลอดชีวิตการทำงานของคุณ แล้วนำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวม โดยทั่วไปที่มีการเติบโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ พอถึงตอนเกษียณอายุ คุณจะได้มีเงินมากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าใครก็ตาม ในวงเล็บ แม้กระทั่งคนที่มีรายได้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ สามารถกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจากเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถ้าหากว่าพวกเขาเริ่มต้นเก็บเงินตั้งแต่อายุยังน้อย และอดทนเก็บหอมรอมริบได้นานพอ อย่างไรก็ตาม การสร้างนิสัยให้รู้จักเก็บออม และนำเงินไปลงทุนตลอดชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยความตั้งใจ แน่วแน่ และความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล คุณจึงจำเป็นต้องกำหนดให้เป็นเป็นเป้าหมาย เขียนลงบนกระดาษ วางแผน และทุ่มเทกับมันตลอดเวลา แต่ในทันทีที่การฝึกเริ่มเข้าที่เข้าทาง และเป็นไปได้โดยอัตโนมัติ ความสำเร็จทางการเงินจะไม่มีทางหลุดมือคุณไปได้อย่างแน่นอน ฝึกตัวเองให้เป็นคนมัธยัสถ์ในทุกๆเรื่อง ระมัดระวังการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ และคิดก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง ยืดเวลาการตัดสินใจที่จะใช้จ่ายในเรื่องสำคัญออกไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็สักหนึ่งเดือน ยิ่งคุณเลื่อนการตัดสินใจออกไปนานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งตัดสินใจได้ดีขึ้นเท่านั้น แถมคุณยังจะซื้อได้ในราคาถูกลงด้วย เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยากจนเมื่อถึงวัยเกษียณก็คือ การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด เมื่อพวกเขาเห็นของที่ชอบก็จะรีบซื้อทันที โดยแทบไม่เปิดโอกาสให้สมองได้ประมวลผลเลย พวกเขากลายเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสัน ที่ระบุว่า รายจ่ายจะเพิ่มขึ้นให้ทัดเทียมกับรายได้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากแค่ไหน คุณก็จะมีแนวโน้มใช้เงินนั้นไปจนหมด หรืออาจจะใช้เกินกว่านั้นไปอีกเล็กน้อยด้วย เหตุผลนี้คุณจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า ไม่มีวันปลดเปลื้องหนี้สินได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสันเลย เพราะถ้าคุณไม่สามารถออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ได้ ก็ให้เริ่มเก็บออมเงินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในบัญชีพิเศษ เพื่อการออมทรัพย์และการลงทุน โดยให้แบ่งเงินที่เก็บออมออกมาเป็นตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ในวงเล็บ ถ้าทำก่อนที่จะนำเงินไปชำระหนี้ได้ยิ่งดี แล้วใช้ชีวิตด้วยเงินอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับการใช้จ่าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ให้เพิ่มเงินออมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จากนั้นก็เพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ และ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ภายในหนึ่งปี คุณจะเก็บออมเงินอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ โดยยังใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลืออยู่ได้อย่างสบายๆ ในขณะเดียวกัน เงินในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์และการลงทุนของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย คุณจะเริ่มใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น และค่อยๆทยอยใช้หนี้ได้จนหมด ภายในหนึ่งหรือสองปี ชีวิตทางการเงินของคุณจะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณทั้งหมด และคุณจะเริ่มเดินหน้าไปสู่การเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตนเองแล้ว กระบวนการนี้ใช้ได้กับทุกคนที่ลองทำ ลองดูสิครับ เชื่อสิงโต พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเลย เอาล่ะครับ เรามาเล่นเกมสนุกๆกันอีกครั้ง อุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมครับ กระดาษ ปากกา หรือ device โทรศัพท์มือถือของคุณ เริ่มกันเลย เปิดบัญชีพิเศษเพื่อการออมเงินตั้งแต่วันนี้ ให้เริ่มต้นฝากเงินในบัญชีนี้ โดยไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นเงินมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม จากนั้นจึงค่อยมองหาหนทางที่จะเพิ่มเงินในบัญชีนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส เริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพื่อให้เข้าใจว่าจะทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยขึ้นได้อย่างไร อ่านหนังสือหรือนิตยสารที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ จงอย่าหยุดออมเงิน เรียนรู้และเติบโต จนกว่าคุณจะได้รับอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง เงินส่วนหนึ่งที่คุณหามาได้นั้น เป็นส่วนของคุณที่ต้องเก็บไว้ และถ้าคุณเก็บเงินไว้ไม่อยู่ ก็แปลว่า ในตัวคุณไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่ ดับเบิลยู Clemen Stone ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ เรื่องเงินสิงโตว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับทุกชีวิตทุกชนชั้นในสังคมของเราเลย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ไปเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จกันทุกคนครับ อ้อ อย่าลืมดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ของสิงโตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ